ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยตัวเจริญของพระราชา ประกอบด้วยองค์สี่ประการ ย่อมเป็นม้าควรแก่พระราชา เป็นม้าต้น ย่อมถึงการนับว่าเป็นราชพาหนะ องค์สี่ประการเป็นไฉนคือ ซื่อตรง ประการหนึ่ง ว่องไว ประการหนึ่ง อดทน ประการหนึ่ง สงบเสงี่ยม ประการหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยตัวเจริญของพระราชา ประกอบด้วยองค์สี่ประการนี้แล ย่อมเป็นม้าควรแก่พระราชา เป็นม้าต้น ย่อมถึงการนับว่า เป็นราชพาหนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ ย่อมเป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่าฉันนั้นเหมือนกันแล ธรรมะสี่ประการเป็นไฉนคือ ซื่อตรง ประการหนึ่ง ว่องไว ประการหนึ่ง อดทน ประการหนึ่ง สงบเสงี่ยม ประการหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า